นี่จะเป็นบรรยากาศใน ของพระนะครับที่เตรียม ที่จะรับฉันในช่วงเช้าก่อนที่จะออกไปทำพิธี รับบิณฑบาตจากเจ้าโจมทั้งหลายนะครับ ก็เป็นพระนวกะที่มาอบรมที่วัดปากเชียน ทั้งหมดนะครับจากทุกๆวัดในเขตอำเภอ เชียรใหญ่ ก็ยังมาไม่ครบนะครับตอนนี้ ก็จะมีพระผู้ใหญ่แล้วก็พระพี่เลี้ยง มาคอยดูแลความเรียบร้อยมาช่วยเหลือพระนวกะที่บวชใหม่ นี่จะเป็นพระพี่เลี้ยงของเรานะครับ นี่ทางต้นท่อนก็ยังไม่นั่งนะครับยังคงเหลวไหลอยู่ยังไม่ได้จำที่ครับตอนนี้ ก็จริงๆแล้วท่านก็ทำหน้าที่เป็นพระพี่เลี้ยงนะครับ
รับรองแล้วก็ชั้นเลยนี่ครับรับประเคนชั้นเลยชั้น ได้เลยไม่ต้องงั้นเลยไม่มีพิธีเลยชั้นได้เลยครับ กินได้เลยครับ
ประเคนได้เลยครับประเคนได้เลยประเคนได้เลย
หาที่รับประเคนแล้วก็ชั้นก่อนเลย ชั้นรองก่อนครับ ประเคนในปลาชั้นก่อน ไม่ต้องทำพิธีอะไรก็คือชั้นเลยครับ
ทางแม่ครัวก็จัด เตรียมข้าวต้มเอาไว้ให้พระได้ฉัน ช่วงเช้าก่อนที่จะออกไปรับบิณฑบาตนะครับ เป็นญาติโยมที่มีจิตศรัทธา ก็มาช่วยงานที่วัดป่าเชียนตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้าย นี่ก็เป็นพระนวกะนะครับพระนวกะ ทั้งหมดนะครับจากอำเภอเชียรใหญ่ ที่มาร่วมกันอบรมณวัดปากเชียน นี่ก็เตรียมพร้อมเตรียมนมเตรียม ทุกอย่างไว้ถวายพระครับก็เป็นใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสอิ่มเอิบได้อิ่มบุญ การได้ทำบุญ ต่ออายุศาสนา ก็ดูแล้วหน้าตาสดใส นี่ก็เป็นรายชื่อของโยมที่มา ถวาย อาหารเช้าในวันนี้ครับ เดี๋ยว ในเช้าของวันนี้ครับก็ มี ทางเจ้าภาพนะครับที่มีจิตศรัทธาเริ่มใส่ในพุทธศาสนา ก็ได้นำอาหารมา ถวาย อาหารแก่วัดปากเชียรนะครับเดี๋ยว ทำให้ทาง ท่านอาจารย์ได้ประกาศนะครับ อาจารย์ครับ อาจารย์ ก็ยังอยู่ในทางเตรียมความพร้อมนะครับ ยังอยู่ในช่วงเตรียมความพร้อมฉัน อาหารในช่วงเช้า
วางลงชั้นได้เลยครับลงชั้นได้เลย ไม่เวลา ไม่มีแมงวันไม่ต้องปัก มีเวลา เดี๋ยวเราต้องไปวางแผนของเราในเวลา ว่าเราเดินจากไหนเป็นเที่ยว เราต้องตักมาปักด้วยโยม ปักด้วยยึดเดียว
ตัวไหนไม่รู้ เห็นบอกว่าอยากจะลง YouTube นะครับอยากก็เดี๋ยวจะ
ตรงไหนยังไม่ได้ที่
ต่อไหมพระเรา
วันนู้นยังไม่ได้ที่
<laughs> นี่ครับวัด ท่านเจมครับท่านเจมแห่งวัดเทียนใหญ่ครับ
มอเดียวพัดคนเดียวต่อเดียวส่วนช่วงต่อ
ก็จากสอบถามครั้งแรก
ตรงไหนมอเดียวยกมือ
ท่านก็บอกว่าท่านเพิ่งจะบวชได้ไม่ถึง 2 เดือน
ครับ
แต่หลังจากทราบความจริงคือท่าน
ทีนี้นี่ด้วยทีนี้
บวชมา3 เที่ยวแล้วครับตอนนี้ถ้าเกิดว่าท่านไม่สึกไปก็จะได้เป็นเจ้าคณะอำเภอไปแล้วครับตอนนี้ เป็นพระที่เคร่งครัดในวินัยมาก แต่ว่าท่านก็สึกๆบวชๆสึกๆอยู่นั้นนะครับ
ก็ว่านะครับต้องเรียนชัดเลยนะครับทำเวลาอยู่ ทำเวลาเพราะว่า ผมโยซาสาวตัวเดียว ซามันพอเดียวโยมหนังกันจังรู้เลย ขึ้นชั้นได้เลย ต้องนี่ไม่ดีเหรอนี่คนเดียว เดี๋ยวนี้อยู่หลังนี่ใช่หลัง เดี๋ยวนี้รอดได้ยัง
นี่ก็เป็นท่านอาจารย์ใหม่ครับเป็นพระที่ใหม่ไม่เคยเก่าครับใหม่ตลอดครับ
อย่าบอกนี่คนกัน
จะดูให้เติมเลยยกมือเลยนะครับ ยกมือไปยกมือจ่อไม้
ที่ก็ว่างครับ
นาตั้งบ้าน กินจันตรงนี้ดิ กินจัน ท่านได้ยินด้วยนะครับ วันนี้วันพุธตายเนี่ยที่ว่าอยู่วัดปากเชียร ตรงไหนไม่ได้ที่ยกมือนะครับ ถ้าใครเติมยกมือเลยครับ วันนี้อนุญาต